สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวกิ๊บ emi jay นะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นโบนะคะ นี่ดูด้านนอกนะคะ จะมีโลโก้ emi jay นะคะ อยู่ที่กล่อง มาดูตัว emi jay บ้างดีกว่าว่าตัวกิ๊บเป็นยังไงนะคะ ด้านบนก็จะเป็นคริสตัลนะคะ แล้วก็ตัวหนีบก็จะเป็นสีทอง ตัวกิ๊บนะคะจะเป็นสีชมพูอ่อนๆ หวานๆ แล้วก็มีโบเป็นลายโบนะคะ สีขาวขาวใสแล้วก็ขาวขุ่นนะคะ แล้วก็โบไม่ใช่แค่นั้นนะคะ อ่า ถ้าทุกคนเห็นนะคะ จะมีความลอยขึ้นมาด้วยนะคะ น่ารักมาก แล้วก็จะมีคริสตัลเป็นเหมือนเพชรเม็ดเล็กๆ ใสๆ นะคะ รอบๆ อันนี้ก็จะเป็นตัวหนีบ เราลองมาแกะดูนะคะดูใกล้ๆกันค่ะ นี่ค่ะ สีชมพู แล้วก็มีคริสตัล อ่า สีออกขาวๆเหมือนเพชรนะคะ นี่ แล้วก็ตัวโบนะคะ ตัวโบก็จะเป็นสีขาวใส แล้วก็ผสมกับขาวขุ่นนะคะ สองข้างเหมือนกัน ด้านบนนะคะจะเป็นคริสตัลนะคะ คริสตัล แล้วตรงนี้ก็จะเป็นทองนะคะ ลองเปิดด้านในนะคะ นี่ตัวหนีบจะแน่นมากๆเลย ถ้าทุกคนได้ยินเสียงเนาะ อ่า ปึ๊บ อ่า จะมียี่ห้อคำว่า emi jay นะคะ ติดอยู่ สีทองเนาะ มีฝั่งเดียวนะคะ อีกฝั่งหนึ่งไม่มีเนาะ นี่ มีแค่ฝั่งเดียวนะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะ อย่างที่เราเห็นไปนี่ texture ก็คือ อ่า ตัวน้องเป็นเหมือนสามมิตินะ ตัวโบนี่ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ